คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger นะครับ
ค่ะฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเมาส์ค่ะ แต่เมาส์ในที่นี้ไม่ใช่เมาส์ปากนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เมาส์หนูด้วย เมาส์ในที่นี้ที่จะมาคุยกันนะคะ จะเป็นตัวลักษณะประมาณนี้นะคะเขาเรียกเมาส์ปรับระดับค่ะ
ครับ ครับผม หลัก
แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนี่
ครับ
ช่วย
กดติด
กดไลค์กดติดตามแล้วก็กด
ติดตามก่อน
Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ครับผม ก็คือก่อนอื่นเลยก็คือต้องฝากเป็นกำลังใจในการกดติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องเมาส์ที่เป็นเมาส์ปรับระดับ
ค่ะ
นะครับ เมื่อวานคลิปก่อนหน้านี้จะเป็นเมาส์แม่เหล็ก
ค่ะ ค่ะ
ที่เราถ่ายทำกันแล้วก็อธิบายไปนะครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ไว้ให้ดูว่าเมาส์แม่เหล็กเป็นยังไงนะคะ
มา ครับ ครับผม
วันนี้เรามาดูตัวนี้กัน
ตัวนี้จะเป็นเมาส์ปรับระดับนะครับต่างๆในการจับของรถแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างตัวเนี้ยจะเป็นเมาส์ที่ปรับระดับที่ติดได้ตรงฝาประตูท้ายนะครับของรถนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเป็นเมาส์ที่เอาไว้หนีบตรงรางน้ำก็ได้ ปรับระดับได้ทุกองศาเลยในชุดเขาจะให้หกเหลี่ยมมา2ขนาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ขนาดแรกก็คือเอาไว้ปรับความเอียงความตรงของเสา นะครับผมจะเป็นลักษณะนี้เอาไว้หมุนนะครับ จะปรับเอียงปรับตรงได้ตามองศาเลยนะครับ
ค่ะ
มันหันได้เป็น180องศาเลยนะครับ จะหงายจะอะไรก็ได้หมด ก็คืออยู่ที่ว่าคนติดตั้งต้องดูเหลี่ยมในการติดตั้งดีๆ ว่าจะตรงว่าจะมีความตรงความเอียงของเสายังไงนะครับเนี่ยครับ
ค่ะ
เอียงได้หมดเลยนะครับ ต้องดูว่าเราจะติดตั้งให้ตรงได้แค่ไหนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเมาส์ ยี่ห้อโตอิสุจะมี2สี สีเงินกับสีดำ
ค่ะ
นะครับ บางลูกค้าบางท่านถามว่า แล้วมันเป็นโครเมียมแบบนี้มันลอกไหม มันใช้ไปนานๆแล้วมันดำไหม ตัวนี้ที่ผมเคยติดตั้งมานานมากนะครับ กว่าจะมันจะสีขุ่นๆ ถามว่าระยะในการใช้งานกว่ามันจะดำเนี่ยมันค่อนข้างนาน ก็คือเราก็ตอบไม่ได้
ค่ะ
บางท่านก็ขยันเช็ด บางท่านก็บางทีก็ไม่ค่อยรักษาอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะเหมือนกับ
ค่ะ
ดำตามเวลา <laughs> อย่าง
ค่ะแต่ก็ใช้ระยะ
นานครับนานค่อนข้างนาน
นานพอสมควรนะคะ แม้กระทั่งว่าโดนฝน
โดนฝนโดนฝุ่น
โดนฝุ่น แต่ถ้าเกิดว่าเราขยันเช็ดเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะอยู่ได้เป็นปีพอสมควรค่ะ
เป็นปีเป็นปีผมไม่เห็นมันลอกนะครับ ไม่เคยเห็นมันลอก
ค่ะ
สีดำก็เหมือนกันนะครับเขาค่อนข้างทำลมควันออกมา
ค่ะ
สีดำค่อนข้างดี แล้วก็มีความเงานะครับ
ค่ะ
แล้วก็สวยงามนะครับ เมาส์พวกนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ บางอันที่ผมเคยติดตั้งให้ลูกค้าไม่ใช่เป็นยี่ห้อนี้นะครับ เป็นยี่ห้อที่มาจากจีนเนี่ย
ค่ะ
บางทีไขแปะเดียวหักเลยบางทีมันทำด้วยเหล็กที่ค่อนข้างบางอะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะค่อนข้างแน่นนะครับ สามารถซื้อได้เฉพาะหัวตัวนี้ก็ได้ หรือจะซื้อทั้งชุดพร้อมสายก็ได้
ค่ะ อันนี้จะเป็นพร้อมสาย
ก็คือ
นะคะ
มันมีขายแยกก็มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งลักษณะของเมาส์พวกนี้ก็จะแล้วแต่รถแต่ละคันแต่ละแบบนะคะ
ครับ ครับ ใช่ ครับผม
นี่ลักษณะเห็นไหมคะดูฐาน
ครับ
ของแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันตัวที่มันจะสำหรับไปหนีบกับรถนะคะ
ตัวหนีบ ครับผมเดี๋ยวตัวนี้จะเป็นหนีบท้ายกระโปรงแบบนี้ก็คือจริงๆลูกค้าส่วนมากจะเข้าใจนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะหารูปมาขึ้นให้ดูนะคะว่า
ครับผม
หนีบกระโปรงจะเป็นลักษณะไหน
ครับ
ถ้าเป็นหนีบรางน้ำจะเป็นลักษณะไหนนะคะ
หนีบรางน้ำจะเป็นลักษณะไหน ครับผมส่วนมากรถตู้บางทีบางคันเขาก็จะหนีบตรงรางน้ำแต่
ค่ะ
จุดสำคัญเลยก็คือรางน้ำเวลาเราหนีบรางน้ำเนี่ย
ค่ะ
เราต่อเสาขึ้นไปส่วนมากบางคนเขาใช้เสาสั้นแต่สั้นอย่างเงี้ยประมาณฟุตกว่าๆอย่างเงี้ยโอเคก็คือมันอาจจะเหมือนกับไม่เป็นอุปสรรคในการลอดใต้สะพานที่มีความเตี้ยนะครับหรือไปเข้าห้างอย่างเงี้ย
ค่ะ ฟุตหนึ่งค่ะ ค่ะ
บางทีมันไม่ต้องไปถอดออกครับไม่ต้องลงไปถอดออกนะครับแต่ส่วนมากบางคนเขาก็จะติดท้ายกระโปรงอย่างนี้แล้วให้มันสูงขึ้นไปข้างๆเสาแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมาส์ขอบกระบะนะครับบางทีเนี่ยกระบะเนี่ยก็คือติด
มันจะมีขอบ
เป็นจะมีขอบเป็นขอบกระบะบางทีไม่ได้ติดแคลรี่บอยหรือว่าไม่ได้เป็นรถ
ของกระบะ ท้ายกระบะค่ะ ค่ะ
6-7 ประตูเนี่ย
ค่ะ
มันก็สามารถเอาตัวนี้ไปยึดติดตามแม็กไลเนอร์ ได้ก็คือโดยการเจาะ
แล้วก็เอาน็อตร้อยเข้าไป
น็อตร้อยเข้าไปแล้วก็ใช้เมาส์แจ็คเมาส์ตัวนี้ใส่นะครับแล้วก็ใส่เสาเดินสายเข้าไปในรถ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็จะเป็นลักษณะของตัวนี้มันจะมีของโตอิสุก็จะมีทั้งงอทั้งตัวแบนๆก็มีนะครับ
ค่ะ แบบเขาเรียกแบบงอแบบตรง
แบบบอแบบตรงครับผมก็คือถ้าเป็นตรงไอ้ตัวนี้ก็จะตรงเลยอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะ เขาจะคล้ายๆแบบนี้
แต่ตัวนี้พอดีในร้านของโตอิสุผมไม่มีแบบตรงก็เลยเอาแบบนี้มาให้ดู
นะคะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
อันนี้ขอตัว
ครับผม
อันนี้ก็ลอยขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ร้อยได้ครับผม อยู่ที่ว่า
ตัวนี้ก็ไปยึดกับตัวกระบะ
ครับบางทีเขาก็สมมุติเป็นรถพวกรถโฟร์วีลเนี่ย เขาก็จะติดด้านหน้าเป็นกันชนก็ได้ก็คือใช้ตัวเนี้ยติดตรงกันชนยึดกับกันชนที่เป็นใหญ่ๆครับที่เป็นไฟส่องทางเวลาเข้าป่า เขาก็ติดตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าสะดวกติดนะครับเดี๋ยวมีรูปรถโฟร์วีลให้ดูที่มาติดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมมีอยู่นะครับผมอย่างตัวนี้ก็จะเป็นเมาส์ที่ ส่วนมากจะติดรถเก๋งที่มีท้ายตรงๆเลยมันปรับระดับ เหมือนกับแบบตัวนี้ไม่ได้ นะครับส่วนมากไอ้พวกนี้ก็คือมันจะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีชั้นหลายๆชั้น
ค่ะ
บางคนเขาไม่ชอบสูงๆแบบเนี้ยเขาชอบเตี้ยๆแบบเนี้ย ก็คือมันก็จะปรับระดับไม่มันก็จะเหมือนกับต่ำ
พอติดมันก็จะ แนบ กับตัวรถไปเลยค่ะ
ค่อนข้างจะสวยงามในส่วนมากไอ้พวกนี้จะอยู่ในรถเก๋ง จะติดรถเก๋งนะครับรถเก๋งที่เป็น
ค่ะ
ที่มีท้ายกระโปรงที่ค่อนข้างตรง ไม่โค้งงอแต่ถ้าโค้งงอตรงขอบตัวนี้มันก็สามารถปรับได้นิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
องศานิดหน่อยจะไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้ถามว่าติดท้ายกระโปรงได้ไหมรถเก๋งได้ไหมติดได้
ค่ะ
แต่ส่วนมากแล้วมันก็จะเหมือนกับบางคนเขาจะชอบเตี้ยๆแบบนี้ครับผมบางคนก็จะชอบสูงๆแบบนี้แล้วแต่ความชอบนะครับบางคนชอบสีดำบางคนชอบสีเงา
แล้วแต่ความชอบ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เราโอเคก็จะมี
ตัวนี้ก็จะเป็นสายที่สามารถซื้อแยกได้ถูกไหมคะ
ซื้อแยกได้ครับผมบางทีเนี่ยรถตู้หรือ
ค่ะ
รถที่มีความยาวอย่างรถดับเพลิง
ค่ะ
สายนำสัญญาณบางทีเขาต้องใช้ให้มันยาวกว่าที่เขาให้มา
ค่ะ ค่ะ
บางทีใช้6เมตรไม่พอต้องใช้7เมตรแต่จริงๆตัวนี้ห้ามเกิน10เมตร
ค่ะ
ห้ามเกิน10เมตรเพราะว่ามันเป็น RG8 RG58
ค่ะ
สายมันเล็กนะครับมันเล็กแล้วถ้ามันยาวเกินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สัญญาณมันจะเหมือนโอเวอร์โหลดนะครับมันจะทำให้
อ่า
นำสัญญาณไม่ดี
เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสายนำสัญญาณนะคะเพราะว่าสายเนี่ยมันจะมีหลายประเภท
นะครับ ครับครับ ครับผม
ค่ะ
ส่วนมากติดรถก็จะใช้เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ RG58 แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งคือดูยี่ห้อที่เขาเรียกกันว่าดูปองเป็นสายถักๆแบบนั้นเขาจะใช้ติดรถกันแต่ดูปองมันจะค่อนข้างแพงแล้วก็เดินสายค่อนข้างลำบากนะครับมันค่อนข้างแข็งนะครับนิยมใช้สุดก็จะเป็น
ค่ะ
RG58
ค่ะ
นะครับในรถ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าไปทาบให้ดูว่าเวลาเราติดรถแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ ครับผม
นะคะ
โอเคคร่าว โอเคครับมาดูกันคร่าวๆนะครับในการติดตั้งขอบรางน้ำของ รถนะครับบางทีถ้าบางทีลูกค้าอยากติดตั้งตรงขอบนะครับ บางคนเขาจะติดตรงนี้นะครับ ติดอย่างนี้จะมีเหล็กนะครับจะมีหกเหลี่ยมนะครับก็คือสามารถยึดกับพวก รางน้ำได้นะครับเสาก็อย่างนี้ นะครับบางคน อาจจะติดให้มันเอียงก็คือปรับตรงนี้ก็คือสามารถปรับเอียงปรับอะไรได้นะครับ เนี่ยครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ บางคนก็จะให้เอียงแบบเหมือนกับโล่ไปโล่ลูกไปอย่างนี้นะครับ สายนำสัญญาณก็ช่างแต่ละคนแต่ละท่านก็จะเดิน ค่อนข้างจะเหมือนกับค่อนข้างเรียบร้อยมองไม่ค่อยเห็นนะครับก็จะเดินเข้าข้างในรถนะครับเข้าไปต่อกับวิทยุประจำที่หรือว่าแฮนดี้ก็ได้นะครับโอเคนะครับแล้ว
ค่ะ ซึ่งถ้าท่านใดที่จะซื้อแล้วไม่มีช่าง
ครับ
ก็สามารถติดต่อทางเราได้นะคะ
ครับผมแล้วก็มา
ก็ที่ร้านเราก็มีช่างที่จะติดตั้ง
ช่างติดตั้ง ครับผม
เดินสายให้
ครับผม
ซึ่ง ช่างเนี่ยถ้าจะติดตั้งก็ต้องนัดล่วงหน้านะคะ
มาลงหน้าสักวันหนึ่งครับผมพอดีช่างผมมีงานค่อนข้างเยอะครับทั้งงานซ่อมด้วย
ค่ะ เราไม่ได้ให้เขามาประจำที่ร้านด้วย
ครับผม
ก็คือต้องนัดก่อน
ครับผม
นะคะสักวันหรือ2วันล่วงหน้า
โอเค
นะคะ
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
กลับไปที่เดิมกัน
กลับไปที่เดิมค่ะ
ครับผมโอเคครับ ครับกลับ มาที่จุดเดิมนะครับเราไปดูการ
ค่ะ
จำลองเหตุการณ์ติดตั้งรถตู้คร่าวๆที่เป็นรางน้ำนะครับว่ามันเป็นลักษณะไหนมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็โอเค
ว่า
นะครับ
ไม่
เหมาะสมแก่เวลา
เหมาะสม
ผมมี กรณีอยู่กรณีหนึ่งลูกค้าสอบถามมา
ค่ะ
เมื่อวานพอดี รีวิวเมาส์แม่เหล็ก แล้วก็จะเป็นเมาส์ที่เป็นเสาแท็กซี่โปร
ค่ะ ค่ะ
ที่มันติด แล้วก็เสียบเข้ากับวิทยุ handy ลูกค้าถามมาว่า พี่ครับถ้าใช้ handy ใช้เสาติดรถต้องขออนุญาตไหม จริงๆต้องขอนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น handy หรือ mobile ยังไงก็ต้องขอ จริงๆโดยปกติแล้วถ้าเป็นการติดตั้งสถานีโดยใช้ handy ก็คือต้องเสียค่าตั้งสถานี535 บาท ค่าใช้ใบอนุญาตวิทยุ handy ก็อีก535 บาทรวมเป็น 1,070 บาทอันนี้คือเสียให้กสช.นะครับแต่ถ้าในกรณีที่ รถ คิดว่าอนาคตจะใช้เป็นวิทยุประจำที่เราขอไปเลยไปขอตั้งสถานีเป็น mobile ไปเลยเสียไปเลย 1,070 บาทเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าพี่มาขอ handy ใช่ไหมฮะอนาคตพี่ใช้ mobile ไอใบอนุญาตขอ handy เนี่ยพี่จะเอามาใช้กับ mobile ไม่ได้พี่ต้องขอใหม่อีกเหมือนกับเสียซ้ำเสียซ้อนนะครับก็คือเสีย500ไปแล้วไม่พอในกรณีที่จะใช้ mobile พี่ต้องไปขอใบอนุญาตตั้งสถานี mobile นะครับ
ค่ะ
ใบอนุญาตตั้งสถานี mobile เนี่ยเสียอีก 1,070 บาทแล้วถ้ามีในกรณีที่ mobile ที่เป็น60วัตต์นะครับบางคนเนี่ยก็คือขอทิ้งไปเลยก็คือเหมือนกับขอทีเดียวเลยก็คือ 1,605 บาทโดยการขออนุญาตตั้งสถานี60วัตต์ ก็คือ
ก็คือถ้าตั้งสถานีเนี่ยมันจะมีการขอสองแบบ
สองแบบ
ก็คือต่ำกว่า60วัตต์จะแค่ 1,070 บาท
ต่ำกว่า 10วัตต์ 1,070 บาทนะครับ
แต่ถ้าเป็นเกินกว่า60วัตต์ก็จะเป็น
ประมาณ 6ก็เป็น 1,605 บาท
1,605 บาท
ไอ้นี่คือเป็นสถานีที่มี
ค่ะ
วัตต์สูงที่สุดของวิทยุ
ค่ะ
โมบายในบ้านเราถ้า
แต่ถ้าเราขอ ตั้งที่เกิน60วัตต์ไปแต่เรามาใช้ใน
handy
handy หรือ mobile ที่ไม่ถึง60วัตต์ก็ใช้ได้ค่ะ
หรือ mobile ครับผมหรือถ้าเราคิดว่าเฮ้ยกูไม่ใช้ mobile แน่นอน ไม่ใช้แม่ mobile แน่นอนใช้แต่ handy โอเคขอไปเถอะนะครับขอไปเถอะก็คือ535
ค่ะ
บาทนะครับพอดี
ก็คือเป็นการขอใบอนุญาตใช้เครื่องอย่างเดียว
ใช้เครื่อง handy นะครับแล้วก็ขออนุญาตตั้งสถานีเป็นใช้คู่กับ
ค่ะ
handy เนี่ยก็เสียค่าตั้งสถานี
ค่ะ
535 บาทถ้าเราคิดว่าเราจะไม่ขอ
ค่ะ
mobile นะครับ
ค่ะ
ก็คือเอาแค่นั้นก็คือเสียค่าใบอนุญาตตั้งสถานีวิทยุมือถือแค่535 บาทแต่ถ้าคิดว่าอุ้ยอนาคตกูต้องใช้
ค่ะ
mobile เว้ย
ค่ะ
แล้วถ้า mobile กูเป็น60 วัตต์กูขอไปเลยดีกว่า
ค่ะ
1,605 บาทก็จบเลยนะครับถ้ายังสงสัยนะครับโทรมาถามเดี๋ยวผมอธิบายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ผมพยายามอธิบายค่อนข้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
ช้าๆก็คือเดี๋ยวจะงงครับมันมีกฎหมายที่เหมือนกับขอตั้งสถานีแบบนี้อยู่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็น่าจะเคลียร์นะครับครับผม
โอเคค่ะ ค่ะ ก็มีอะไรสงสัยหรืออยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
คอมเมนต์มาได้นะคะใต้คลิปหรือจะไลน์มาถามก็ได้นะคะ
ครับผม ครับ ครับ อย่าลืมเลยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดติดตามเยอะๆนะกดติดตามเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปหลายๆคลิปมาให้ดูกันครับครับผม
ค่ะ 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 แล้วก็จะได้ มีคลิปใหม่ๆมาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะได้ติดตามได้เห็นได้ทันที
จะได้เห็น ครับผมก็คือครับผมพออัดคลิปใหม่ๆแล้วมันจะเตือนนะครับท่านผู้ชมเข้ามาดูกันนะครับผม
นะคะ ค่ะ ค่ะ โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ
ครับผมโอเคครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ